ที่ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการแถลงผลปฏิบัติการรุกฆาตนักขนคนเป็น อี พี ที่สองครับ ไปกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้มอบหมายให้พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงถึงผลปฏิบัติการรุกฆาตนักขนคนครั้งที่สองหรือ อี พี ที่สองครับเพื่อเป็นการกวาดล้างจับกุมขบวนการเครือข่ายนำพาช่วยเหลือคนต่างด้าวให้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยโดยสามารถสืบสวนขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับได้รวมจำนวน สามสิบสี่ หมายจับมีผู้ต้องหาจำนวน สามสิบสอง คนซึ่งได้มีการปิดล้อมตรวจค้นทั่วประเทศจำนวน ห้าสิบ จุดพบความเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายจำนวน ห้า ขบวนการใหญ่โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ขบวนการลักลอบขนชาวเมียนมาซึ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายที่รับงานลักลอบขนชาวเมียนมาจากพื้นที่จังหวัดตากลงมาพื้นที่ชั้นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและบางส่วนขนชาวเมียนมาไปทางภาคใต้ปลายทางก็คือประเทศมาเลเซียดังที่เราเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้โดยพบความเชื่อมโยงจำนวน ห้า เครือข่ายและมีการจับกุมผู้ต้องหารวมทั้งสิ้น ห้าสิบหก คนครับ สอง เป็นขบวนการลักลอบขนชาวจีนเป็นกลุ่มลักลอบขนชาวจีนหลบหนีเข้าเมืองจากฝั่งประเทศเมียนมาเข้ามายังประเทศไทยผ่านจังหวัดตากแล้วพาเข้ามาสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นเครือข่ายลักลอบขนชาวจีนมีเงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคารมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทซึ่งได้มีการจับกุมไปแล้วในปฏิบัติการรุกฆาตนักขนคนครั้งที่หนึ่งหรือ อี พี หนึ่ง ที่ผ่านมาครับ สาม ขบวนการลักลอบขนชาวเมียนมาเป็นกลุ่มลักลอบขนชาวเมียนมาทางพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อส่งต่อให้กลุ่มขนต่อไปยังพื้นที่ทางภาคใต้และข้ามไปยังประเทศมาเลเซียด้วยการใช้รถบรรทุกรถพ่วงขนครั้งละจำนวนมากโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สี่สิบสาม คนครับ สี่ ขบวนการลักลอบขนชาวเมียนมาเป็นกลุ่มเครือข่ายลักลอบขนชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองที่มีพื้นที่เคลื่อนไหวอยู่ทางภาคเหนือซึ่งมีพฤติการลักลอบขนชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองจากพื้นที่ทางภาคเหนือมายังพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยมีการจับกุมผู้ต้องหารวม เจ็ด คนด้วยกันครับ และ ห้า นะครับ ขบวนการลักลอบขนชาวบังกลาเทศ โดยมีเป้าหมายลักลอบเพื่อข้ามไปยังประเทศมาเลเซีย ปัจจุบันพบเครือข่ายที่ยังคงเคลื่อนไหว นั่นก็คือเครือข่ายเฮียไก่อรัญญประเทศ ซึ่งพบว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับการจับกุมมากถึง ห้า คดี ทั้งการจับกุมในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองครับ
ได้รับมอบหมายจากท่านพลเอกธนาชูวงศ์ นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านเป็นผอ.ศูนย์นะครับ ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือเราเรียกย่อๆว่าสพจกตลนะครับ ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่า นโยบายของรัฐบาล และก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการเร่งในการปราบปราม อาชญากรรม นะครับโดยเฉพาะการปราบปราม อาชญากรรมข้ามชาติและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย นะครับท่านรองธนานะครับพลเอกธนาชูวงศ์ซึ่งเป็นผอ.ศูนย์นะครับสวชก ก็ได้นำนโยบายดังกล่าว มาทำให้เกิดเป็นรูปธรรม นะครับตลอดนะครับหกเดือน ที่ผ่านมานะครับคือตั้งแต่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกระทั่งนะครับถึงเดือนมีนาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกเดือนที่ผ่านมานะครับมีผลการดำเนินการทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นการบูรณาการนะครับระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีทั้งนครบาล นะครับพหนึ่งถึงเก้า สอบสวนกลาง นะครับแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจท่องเที่ยว นะนะครับโดยนะครับมอบหมายให้ทางสำนักงาน ตรวจคนเข้าเมืองเป็นหน่วยงานหลักในการปฏิบัตินะครับผลการปฏิบัติในรอบหกเดือนที่ผ่านมานะครับสามารถจับกุมทั้งสิ้นนะครับขบวนการขนคนนะครับทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คดีหกเดือนนะครับดำเนินคดีผู้ต้องหาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย นะเป็นข้อหาให้การช่วยเหลือและนำพา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย ในคดีอาชญากรรมข้ามชาติ ห้า ราย นะครับจับกุมคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะซึ่งทำผิดในคดีนี้นะครับก็ทั้งหมด สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน นะยึดรถนะครับซึ่งใช้เป็นยานพาหนะในการกระทำผิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน ทั้งหมดรวมทั้งสิ้น หก เดือนนี้ ยี่สิบสอง เครือข่าย นะมีทั้งเครือข่ายขนคนพม่า เครือข่ายขนคน บังคลาเทศ และเครือข่ายขนคนจีน นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับข้อมูลนะครับก็ส่งจากการบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผมเรียนเบื้องต้นเมื่อสักครู่ นะครับก็ได้ส่งข้อมูลมาให้ที่ ชุดนะครับของท่านรองพัฒนะนะครับซึ่งเป็นหน่วยหลักนะครับในการวิเคราะห์นะครับและก็ปฏิบัติการ ก็ทำการวิเคราะห์นะครับรวบรวม หลักฐานที่เกี่ยวข้อง จนสามารถนะครับออกหมายจับนะครับเพิ่มเติม นะอีกสิบสามเครือข่าย สิบสามเครือข่ายเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วนะครับยังมีการเคลื่อนไหว ในการกระทำผิดอีกนะครับจาก ยี่สิบสอง เครือข่ายมี สิบสาม เครือข่ายที่มีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับทั้ง สิบสาม เครือข่ายนั้นนะครับเราสามารถจะเชื่อมโยงความเกี่ยวข้อง แล้วขออำนาจศาลนะครับออกหมายจับเพิ่มอีกนะครับ ทั้งหมดนะครับเอ่อ สามสิบสี่ หมายจับ นะครับ ผู้ต้องหา สามสิบสาม ราย นะครับสามารถนะครับ จับกุมนะครับ ได้ทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด หมายจับ นะครับผู้ต้องหา ยี่สิบสอง ราย ยังรวมแล้วนะครับหลบหนีอีก หก หมายจับ แล้วเสียชีวิตอีก หนึ่ง หมายจับนะครับทำการปิดล้อมตรวจค้นทั้งสิ้น หกสิบ เป้าหมาย นะครับ ทั้งนี้เครือข่ายที่บอกนะครับ สิบสาม เครือข่ายนั้นนะครับ มีทั้งนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นผู้ต้องหาที่เกี่ยวกับทำหน้าที่นะครับนายหน้านะครับประสานงานชายแดน ทั้งทำหน้าที่นายหน้าประสานงานพื้นที่ชั้นใน นะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นกลุ่มรถขนคนต่างด้าว รวมทั้งกลุ่มดูแลและจุดพักคอยนะครับทั้งหมดนะครับ สิบสาม เครือข่ายซึ่งนะครับสวชกตลนะครับก็ได้ออกแผนหนังสือให้เร่งระดมในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก นะครับเมษายนที่ผ่านมาอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้นะครับทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด หมาย นะครับผู้ต้องหา ยี่สิบห้า รายนะครับที่น่าสนใจก็คือ ยังมีเครือข่ายขนคนที่น่าสนใจ เกี่ยวกับ คนจีน นะครับซึ่งมี วงเงินหมุนเวียนนะครับอยู่ในระบบนะทั้งสิ้น สองพัน กว่าล้าน นะครับ สองพัน กว่าล้านนะครับเครือข่ายนี้ใหญ่มาก นะครับส่วนรายละเอียดนะครับทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะมอบหมายให้ท่านรองพันธนะ พุชนาถซึ่งท่านเป็นผอ.ศูนย์สวชกของสตมนะครับเป็นหน่วยงานหลักในการ operation ครั้งนี้อธิบายรายละเอียดให้ทราบต่อไปครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ช่วยอิทธิพลครับก็ในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยท่านพลตำรวจโทภานุมาศบุญยลักษณ์นะครับท่านผู้บัญชาการและผมนะครับก็ได้รับนโยบายจากทางท่านพลเอกธนาชูวงศ์ท่านผอ.ศูนย์แล้วก็ท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับท่านรองผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติของสำนักงานตรวจคน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้มีการ รวบรวมข้อมูลโดยทำอย่างเป็นระบบนะครับเราทำมากันตั้งแต่ปีแล้วที่ท่านผู้ช่วยเป็น ผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็มีการปฏิบัติการกันไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับในครั้งนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับในการดำเนินการก็มีการต่อยอดจาก การ operation คราวที่แล้วนำข้อมูลลงถังแล้วมาวิเคราะห์ จากการวิเคราะห์ทั้งหมดนะก็ทำให้เรามีการรวบรวมพยานหลักฐานจากทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คดีนะครับ มีผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคน จากการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมาขยายผลปัจจุบันเรามีคดีที่ยังยังอยู่ระหว่างสืบสวนแล้วก็มีการดำเนินการอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด คดีนะครับแล้วก็ใน สี่สิบแปด คดีนี้มันทำให้ เรามีการ operation ในคราวนี้แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังอยู่ระหว่างการขยายผลอีกนะครับในการ operation ในครั้งนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีการพบว่าการกระทำความผิดทั้งหมด สิบสาม เครือข่ายที่ที่ดำเนินการอยู่เนี่ย มันแบ่งออกมาเป็นทั้งมีการขนคนจีนและมีการขนคน ชาติประเทศข้างบ้านเราอย่างเช่นพม่าก็ดีนะครับแต่ที่สำคัญอย่างที่ท่านผู้ช่วยนำเรียนไปแล้วว่า เรื่องจีนนะครับที่สำคัญสุดเราก็สามารถที่จะหยุดในการดำเนินการในส่วนนี้ได้และมีข้อมูลมาในในการขยายผลในส่วนนี้ต่อไปนะครับ ในการสั่งการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบ.ที่สั่งการมาให้มีการระดมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยเราใช้ชื่อปฏิบัติการว่ารุกฆาตนักขนคนครั้งที่สองนะครับ การดำเนินการครั้งนี้มีการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักประสานงานกับหน่วยงาน